สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ VI Station สถานีคนรักการลงทุนเน้นคุณค่า วันนี้เรามาดูหุ้นโรงงานผู้ผลิตชิ้นส่วนความแม่นยำ SMT สหวิริยาเมทัลเทคโนโลยี กันแบบสั้น กระชับ แต่ตัดสินใจได้ทันทีว่าควรซื้อไหม ภาพรวมเร็วๆก่อนเริ่ม SMT คือผู้ผลิตชิ้นส่วนโลหะ งานปั๊ม และงานประกอบความแม่นยำให้ลูกค้าแบบ OEM ในกลุ่ม Electronics ยานยนต์ และอุตสาหกรรม รายได้ผูกกับรอบคำสั่งซื้อและการส่งออกเป็นหลัก ดังนั้นช่วงเศรษฐกิจชะลอหรือออเดอร์ฝืดกำไรจะอ่อนลง และพออุตสาหกรรมฟื้น ออเดอร์กลับมากำไรก็เด้งเร็วเช่นกัน ธุรกิจทำเงินจากอะไร หนึ่ง. ชิ้นส่วนและโมดูลโลหะที่ต้องคุมสเปคแน่น ความเที่ยงตรงสูง ลูกค้าสลับซัพพลายเออร์ยาก สอง. ลายประกอบที่คุมคุณภาพและต้นทุนได้ดี ยิ่งผลิตต่อเนื่อง ยิ่งลดต้นทุนต่อหน่วย สาม. ฐานลูกค้าต่างประเทศช่วยรับยอดเมื่อในประเทศชะลอ ตัวชี้วัดที่ควรโฟกัสช่วงนี้ ราคา ใกล้โซนฐาน ต่ำกว่า peak เดิม ตลาดยังไม่ให้พรีเมียม พี อี ระดับต่ำถึงกลาง ผันผวนตามออเดอร์ พี บี ใกล้หรือต่ำกว่า หนึ่ง เท่า สื่อว่าราคาไม่แพงเทียบทรัพย์สิน อาร์ โอ อี ระดับปานกลาง สะท้อนการอยู่รอดในรอบอุตสาหกรรม หนี้ต่ำถึงปานกลาง งบดุลรับไหว ปันผลมีบ้าง แต่ไม่ใช่สายปันผลจัด จุดแข็งทำไมควรอยู่ในเรดาร์ ความเชี่ยวชาญด้านงานแม่นยำ ลูกค้าติดยาว การทดแทนซัพพลายเออร์ไม่ง่าย มูลค่ากิจการไม่แพง มีโอกาส re-rate เมื่อออเดอร์กลับมา งบดุลไม่ตึง เดินทนในช่วงชะลอ และพร้อมเร่งผลิตเมื่อ demand ฟื้น จุดเสี่ยงที่ต้องรู้ก่อนตัดสินใจ วัฏจักรชัดเจน เศรษฐกิจซบหรือส่งออกอ่อน กำไรจะบาง margin บาง เสี่ยงต้นทุนวัตถุดิบ ค่าแรง พลังงาน สภาพคล่องหุ้นไม่สูง ไม่เหมาะเก็งสั้นเร็ว ยังไม่เห็นตัวเร่งสำคัญระยะสั้น เมื่อไหร่ข่าวออเดอร์ยังไม่มา ราคาอาจนิ่ง สัญญาณจากกราฟที่ใช้งานได้จริง แนวโน้ม sideway สะสม แนวรับโซนฐานเดิม ย่อแล้วไม่หลุดฐานคือจังหวะสะสม แนวต้าน high เดิมก่อนหน้า ถ้าทะลุพร้อม volume หนา คือสัญญาณรอบใหม่ อาร์ เอส ไอ โซนกลางยังไม่ร้อน แล้วควรซื้อเลยไหม คำตอบวันนี้ ซื้อได้ หรือถือเพื่อรอรอบอุตสาหกรรม แต่ยังไม่ใช่ระดับซื้อด่วนที่สุด เหตุผล ราคาไม่แพง พื้นฐานโอเค แต่กำไรยังขึ้นกับออเดอร์ จึงควรเล่นแบบสะสมรอรอบมากกว่าซื้อหวังวิ่งเร็ว แผนปฏิบัติ เช็คลิสต์เข้าออกเป็นขั้นตอน วิธีเข้า ทยอยสะสมใกล้ฐาน หรือรอ break high เดิมพร้อม volume หนาแล้วเติม แบ่งไม้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใกล้ฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อมีข่าวออเดอร์หรือไกด์ดี สามสิบเปอร์เซ็นต์ตอนเบรกแนวต้านสำคัญ จุดทบทวน ถ้ากำไรไตรมาสอ่อนต่อเนื่องหลายงวด หรือหลุดฐานโครงสร้าง ระยะถือ หกถึงสิบแปด เดือน เพื่อรอรอบคำสั่งซื้อและการส่งออกฟื้น เช็คลิสต์ความมั่นใจ ทิ้งให้ครบได้ยิ่งดี ข่าวออเดอร์ใหม่หรือลูกค้าใหม่ หรือขยายกำลังผลิต margin ดีขึ้น วัตถุดิบหรือพลังงานลดลง หรือยิวดีขึ้น volume ซื้อสูงกว่าค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันต่อเนื่อง ผู้บริหารให้ภาพรวมเชิงบวก และเริ่มสะท้อนในตัวเลขไตรมาส ค่าเงินบาทอ่อนหนุนผู้ผลิตเพื่อส่งออก SMT คือหุ้นโรงงานพื้นฐานดี ราคายังไม่แพง ฟื้นเป็นรอบตามออเดอร์ ยุทธศาสตร์คือสะสมใกล้ฐาน และเติมเมื่อเห็นสัญญาณฟื้นที่ชัดเจน ถ้าชอบแนววิเคราะห์แบบพร้อมใช้แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม VI Station แล้วพิมพ์ชื่อหุ้นที่อยากให้จัดต่อในคอมเมนต์ได้เลยครับ